Hey, you're ready back to back. Death comes running on a midnight train. Back to back. Conscience is swimming to the end. Back to back. Cannot let anyone do it again. Back to back. I can no longer pretend.
ใช่ไหม Armory มี Boost มี Faction อ๋อเปลี่ยนเป็นคนก็ได้ เปลี่ยนเป็นอันนี้ก็ได้ โอเค ไม่เป็นไร เล่นนี่แหละมันดีแล้วพี่ว่า Smart Pis Smart Pistol โดนตัดไม่แปลกใจ <laughs> มันเป็น auto aim ใช่ไหม Smart Pistol คือก็อย่างที่ว่าก็เหมือนกับเหตุเหตุเดียวกันกับ Witcher สาม น้องรู้น้องรู้จักเกม Witcher สาม ใช่ไหม Witcher สาม จริงอ่ะเขาบอกว่าถ้าหากว่าเกมนี้ไม่ลงคอนโซลอ่ะไม่ได้ทำภาคสามแน่ๆบอกไว้ก่อนเข้าใจไหมเพราะว่าคนเล่นบนบน พี ซี มันเถื่อนหมดไงจริงป่ะมันก็ไม่ได้ตังค์แล้วจริงไหมมันก็ต้องเออเล่นบนมันก็ต้องทำลงคอนโซลให้คนซื้อแท้เมื่อกี้เออใช่ลืมไปเลยเมื่อกี้โทษทีขอบคุณน้องโชกุนที่บอกว่าขอ Overwatch ต่อเลยครับผมได้จัดไปเดี๋ยวเล่น Overwatch ต่อเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวขอตานี้ก่อนตานี้จบเดี๋ยวพอละเดี๋ยว Overwatch ต่อดีกว่าตามนั้นอ่ะจำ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 วัด auto นึกว่ามีไททันนึกว่า Titanfall แม่งตกมาแล้วอะไรว่าแบบตกมาเร็วไปไหมถามจริงเหรือไททันอะไรเงี้ยปาก่อนถามทีหลังโอ้ความแม่นยำกูไม่มีเลยเว้ยเออความแม่นยำกูไม่ค่อยมีเลยเว้ยเล่น console shooting เนี่ยโอ้โดนด้วยมันยิงผ่านต้นไม้ไปได้ไงมันรู้ได้ไงเนี่ยโอ้โหมึงนิวไทอีกแล้วยิงผ่านต้นไม้ใส่กูอีกแล้วหรือจริงพี่ควรเปลี่ยนเป็นตัวนี้ดีกว่าพี่ว่าไอ้นี่ดีกว่าเออคือปืนปืนมันปืนมันปืนมันคือเพราะว่าเล่นเพราะว่าเล่นด้วยอนาล็อกบางทีคือปืนมันยิงเร็วเกินไปจนเราแบบสะบัดมือไม่ทันอะไรเงี้ยเข้าใจไหมอ่าใช้ใช้เป็นปืนแบบที่มันใช้อะไรนะ rate of fire ต่ำๆจะได้เล็งง่ายๆอะไรเงี้ยพี่ว่ามายิงขโมยตังกันจัดไปปึ๊บเมื่อกี้มีใครวิ่งผ่านไปปะพวกเดียวกันโอเคนึกว่ามีใครวิ่งผ่านไป yes คะแนนหลักๆมาจากพวกไอ้พวกนี้ใช่ไหมใช่คะแนนหลักมาจากพวกนี้ไม่ใช่การยิงกันการยิงกันจะเกิดขึ้นหลังจากพอจบจบเวฟไปแล้วใช่ไหมอะฮะ ว้าว มันจะปีนขึ้นไปข้างบนกันเลย ขึ้นไปได้อะไร ไปบ้าง เออ ไม่ขึ้นโอเคช่างมัน มันมันมีใครยิงผ่านเราแวบๆเมื่อกี้ ว้าว อ่า เอายิงเข้ากันด้วยเอาต่างคนต่างตายอ๋อมีคนหนึ่งอยู่นี่เองว่าอยู่ ไม้บาซูก้ามันดีจังยิงเป็นระเบิดได้ด้วย ไม้ปืนบาซูก้าเรามันยิงจะยิงได้แต่หุ่นยนต์อย่างเดียว ไม่ทัน แวบแวบ แวบแวบ เพื่อนครับเออเพื่อนเราก็ยิงช้ายิงเลย รีบรีบยิงดิวะเออเราก็อุตส่าห์ยิงหลอกล่อมันให้แล้ว อ่ะ ปาไปก่อน อ่า พวกเดียวกันโอเคเสียวนะเนี่ย ศัตรูขึ้นมาในทุกหมู่ wave complete ทีนี้ก็จะได้แบบว่าเริ่มมีการ bounty ยิงกันเกิดขึ้น เพราะว่าศัตรูตายหมดแล้วใช่ไหมอ่ะฮะ อ้าวโอเคข้างหลังเรานี่เอง ไปครับ ต้อง deposit bounty ต้องไปจุดที่พวกมันคิดว่ามันจะไปโพส deposit กันแล้วไปฆ่ามันก่อนจะได้แย่งตังค์มันได้อือฮึ ใช่ไหมหลักการการเล่นโหมด bounty คืออย่างนี้ใช่ไหม ที่ไม่รู้เหมือนกันนะ เรียกไททันแล้วเหรอ เร็วจังกูขี่แม่งเลย <laughs> แม่งกูขี่แม่งเลย
Titan ready. Call it any time, eh?
<laughs> อะไรเล่า อยู่ดีจะมา ยิงเชือกเป็นแบทแมนโอ้ชิต <laughs> โอ้ชิตแหม
You're doing a damn good job, pilot. Don't let up.
สปอน อ่าแพลตฟอร์ม
Guard mode online. Thermal systems active.
ไททันเราอยู่นู่นเหรออ้าวไททัน เรียกไททันมาแล้วไททันอยู่ตรงนู้นชิบหายแล้วไม่มีคนขับ ชิบหายแล้วไททัน ไททันสู้เขาคนขับมาแล้ว ไททันแม่งสู้สู้สู้ยิบตาเลยเว้ยไททัน มาแล้วจ้า ให้กูขึ้นเถอะ เออ จะพังแล้วมั้งเนี่ยไททันกูเนี่ย อ่า พอมีปืนมียิงเป็นระเบิดอ่ะฮะ บึ้มครับบึ้มครับ บึ้มครับ
Attacking. Warning, core reactor overload near.
โอ้แม่งเยอะ ไปแล้วครับบึ้มแล้วครับไททันกูไปแล้วครับ ตังมีอยู่ร้อยหนึ่งเอาไป deposit กันแล้วกันเพื่อชัยชนะที่นิดหน่อยก็ยังดี แต่ตอนนี้เรานำอยู่นะรู้ป่ะ เห็นไหมคะแนนฝั่งเรานำอยู่นะ ช่วยด้วยครับ บึ้มเข้ามาดิ ไม่เข้ามาเว้ยแม่ เมื่อกี้ไปไหนละไอตัวเมื่อกี้ไปไหนละที่ที่มันยิงตูดแล้วเมื่อกี้ไปไหนละ ไททันมาอีกแล้วไททันมาอีกแล้วเลยโอ้โห shit เนี่ยเนี่ยเนี่ย thank you แม่เพื่อนช่วยชีวิตไว้จริงๆเพื่อนแม่งช่วยไว้ จะปาระเบิดทำไมวะ ไอ้ยา shit <laughs> มันรู้ตัวแล้ว <laughs> โอเค ไปไหนแล้ววะไปไหนละไปไหนละ ไม่มีเดียวเอาไปเพื่อนเดี๋ยวเอาไปใช้เพื่อน เพื่อนครับมีใครขับไททันอยู่ไหมครับ จะเอาฮะโอ้ shit แวบ <laughs> เอาเอาเอาโอ้โถ มีคนมายิงให้ไหม เกมสมัยนี้ซื้อง่ายมากใช่ เพราะงั้นแหละถึงงงว่าน้องบางคนมาถามพี่ God of War มันเล่นยังไงอะไรอันนี้ซื้อยังไงครับพี่ก็ ยังจะถามจะถามเลยครับน้อง ก็อีแค่นี้ ปิ้ว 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 ปิ้วโดนไหม อันนี้มันกระสุน infinity ป่ะหรือไม่ไม่ infinity สินะ อ่ะแหมมีคนหนึ่งมา เราควรจะระวังพวกมันคนคนเล่นมากกว่าพี่ว่าจริง มีไหม ปิ้วไม่โดนปืนพวกนี้ไปยิงหุ่นยนต์อย่างเดียวจริง โอ้โหวิ่งมาเพียบเลย ตังทั้งนั้นแหละเนี่ย ตังทั้งนั้นเลยเนี่ย แต่ปัญหาคือเวลาเรายิงยิงพวกนี้อยู่เรากลัวจะโดนอะไรนะพวกมนุษย์ตุ๋ยบ้างเหมือนกันไง อืมระเบิดไป โอ้โหมีม้วนม้วนหน้ามาด้วยดีมาก อ่ามันไงกูว่าแล้วหุ่นยนต์มันต้องตามจริงๆด้วย แล้วโดนแล้วเราก็จะโดนแย่งตังค์ไปเพราะว่าเพราะว่าเราเราโดนมันฆ่าต่อใช่ไหมอะไรเงี้ย มันจริงที่ต้องระวังคือหุ่นยนต์มากคนเล่นด้วยกันมากกว่า อ่า ฝาก เอาให้รอด เอาให้รอด ต้องไปไททัน Attack on Titan อ่านั่นมาพอดี <laughs> อืม แกะครับ แกะแล้วหนีครับ มันรู้ตัวแล้วก็หนีสิครับ เออ แกะครั้งแรกมันจะเป็นการแกะให้เกาะมันหลุดใช่ไหม นี่แน่ ไปไหนแล้ววะ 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 ไปไหนแล้วอ๋ออ้อมนี่ใช่ไหม
Victory is in our grasp.
ไอ้ยะ เนี่ย <laughs> เสร็จเอาไปอืม
Pilot, your Titan is standing by. Call it when ready.
อ๋อ ฟังไอ้ท่านมันได้แต่มันมันกลับมายิงเราตายจ้อย มาไททัน
Stand by for Titanfall.
อยู่ไหนว่าไททันกูโอ้มึงเกิดไกลเลยกันนะไททันมันก็ แวบ
Pilot control online. Thermal systems functional.
ไททันละสองร้อยอ๋อ ไปไหน เออต่อยกันไหม ย่า
Warning, major damage sustained.
อ้าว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 
Flame cores available.
อ้าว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 ว้าว ชนะด้วยเว้ย
Enemy Titan eliminated. Flame core activated.
ว้าวถ้าไม่ตายสุดยอดว้าวสุดยอด
Enemy Titan down.
ถ้าไม่ตายแม่งทุบพื้นเลยว่ะสุดยอดตัวนี้แม่งเจ๋งไปอีกสุดยอด อืม อย่างกับไลฮาร์ด <laughs> สุดยอด ฟันเป็นอ้อ
Warning, heavy damage sustained.
ฟันแม่งเป็นไฟเลยว่ะ พันนี้มันยังมีระเบิดตัวอยู่พี่ถามจริงระเบิดตัวแบบพุ่งไปแล้วระเบิดตัวแบบ Nerf this มีไหม อยากได้ Nerf this มากเลย
Warning, enemy pilot attacking.
อืม โอเค Bounty loss เสียไปแล้วเรียบร้อยอ๋อ พี่ว่าเราไม่น่ารอดแล้วถ้ามาเจอคนพวกนี้อืม อืม อืม อืมพัง
Friendly Titan attacking your target.
เรียบร้อยไท ทันคิว
Enemy Titan destroyed.
เราต้องจากกันแล้วล่ะไททันโชคดีนะไททัน ไปแล้วนะ โชคดีไททัน
Hostile Titan.
ไม่น่ารอดแล้วล่ะไททันกูตอนนี้
Systems.
เห็นแล้ว <laughs> สู้ไม่ได้จริงไททันเอาเป็นตัวเป็นเหยื่อล่อไปแล้วกันทางไหนใกล้สุดมาทางนี้ใกล้กว่าไป ต้องสี่ร้อยด้วยตังค์เราตอนนี้จริงๆไปเอาไปกดทิ้งให้หมดดีกว่าไป donate ให้หมดดีกว่าสี่ร้อย ถ้าเราหมดแต่ยืนรอรอไททันโดนกระทืบแล้วมันมากันเต็มไปหมดแล้วก็ฆ่าเราตายแน่ๆพี่หวังตรงทิ้งไททันไว้ให้ไททันสู้เป็นตัวล่อให้มันยิงดีกว่าพี่ว่า เห็นไหม เป็นเทคนิคเลยน้องเสียสละเล็กน้อยเพื่อสิ่งที่ใหญ่กว่า พังยัง พังแล้วนะ ยังเหลือใครอีกไหม นั่นฝั่งเราใช่ไหมใช่ฝั่งเรา จริงเราควรจะไปหาคอไหมเพื่อนนะเนี่ย ไอตัวไอตัวเขียวๆอ่ะ นี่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 เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวรอก่อนไปเอามาให้อย่าเพิ่งพังนะหุ่นเพื่อน อ่ะเพื่อนไปไหนแล้วเพื่อน เพื่อนเอ้ยเฮ้ยไปเร็วเหลือเกิน ไม่คิดจะรอกันบ้างเลย อุตส่าห์มีไอเทมมาให้ นั่งไงนั่งไงนั่งไงอย่าเพิ่งแพ้เพื่อนอย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่า เอ้า what the fuck ดีๆหายไปเฉยเลย shit หุ่นเพื่อนเราพังไปแล้ว fuck อุตส่าห์ไปพกของมาให้ เสียงอะไรวะเสียงเหมือนไททันอ๋อไททันเพื่อนเรา ไปด้วย <laughs> ไปด้วย อ่ะเอาไป yes แบตเตอรี่ ลุยเลยพวกเรา อ่า อ่า เกิดอะไรขึ้นละ มีใครที่ไททันมาด้วย ไม่ใช่อ๋ออ๋อเป็น เอ ไอ ไททันใช่ไหมเป็นหุ่นยนต์ของศัตรูว่างั้นใช่ไหม อะไรวะ หุ่นยนต์ศัตรูเลยนี่วะ เพื่อนครับข้างๆเนี่ย อืม อืม Battle Titan เว้ยสุดยอด ยิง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  อ๋ออ๋อบีมพวกเรานี่ว่ะ ชิต หลบ ว้าว <laughs> โดนต่อยพอดีแล้ว มากระโดดไปตรงหน้าพอดีเลยแหม พอดีว่าเชือกมันยัง ยังรีเชือกไม่เสร็จยัง cooldown เชือกอยู่เลยโดดไปโดนต่อยพอดีเป๊ะเลยแหม อ้าวเอาศัตรูนี่ว่ะ Reaper โอเค อ้าว ศัตรูธรรมดาก็ยิงแล้วด้วยเว้ยแหม มึงสู้เลย คือพี่ไม่ห่วงข้ามเนี่ยพี่ห่วงโดนแย่งโดนโดนโดนเก็บทีหลังมากกว่า อ้าวนั่นไงเห็นไหมบอกแล้ว มันจะมาโดนตีทีหลังตอนนี้แหละ เตาพลังงานคู่กันบัสเตอร์ใช่ไหมรู้จักอยู่นะพี่เคยดูอยู่กันบัสเตอร์เล่น Super Robot อยู่เหมือนกัน โดนด้วยเว้ย เพื่อนครับมีใครมีหุ่นไหมครับ มีใครมีหุ่นไททันไหมครับจะได้อันนั้นให้ จะได้เอานี้แปะแปะใส่หลังให้ เอาคอให้ได้ใช้ได้ใช้ เพื่อนอยู่นู่นหมดเลยเว้ย เอาวะ เอาวะ ว้าวรอดด้วยเว้ยสุดยอดสองสองคน มันศัตรูนี่ว่ะ ตื้อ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 เอาชิดไม่ได้ อืม อืม อืมตื้อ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 อ๋อชิตไอ้นี่มันออกมาแล้วนี่ว่ะ เอาออกไปออกไปสิพี่ หุ่นจะพังแล้วมึงอ่ะกูพังหุ่นมึงแล้วล่ะเรียบร้อย อ่าฮะ อ้าวอืมอ้อมมาข้างหลังพอดี โอ้คือว่าอยู่มันหาอยู่ไหนมันโดดขึ้นไปแล้วนี่เองไม่น่าล่ะเออแล้วก็ว่าอยู่มันอยู่ไหน อ๋อจบแล้วเหรอโอ้ชนะนี่ว่ะเย้ชนะแล้วพี่ตายจังมัน เรียบร้อยหมูมากเป็นไงฝีมือบอกแล้วฝีมือการขับไททันพี่เป็นนิรันดร์ ที่มันจะมีให้แต่ง loadout ให้เองว่าจะใช้ปืนอะไรอะไรบ้างนะแต่ว่าก็อย่างว่าพี่ก็ขี้เกียจจะโอ้โหพัง พังมันพังมันเลยเย้ ไม่ต้องให้มันกลับบ้านปาระเบิดเข้าไปเออนั่นแหละพังเลย yes victory อ้าวมันตีทันไว้ไหมพี่ว่ายานแม่งพังโคตรยากเลยวะ มันไม่คิดมันไม่เอายานมาสู้เองว่าแม่งโคตรพังโคตรยากเลย เรียบร้อย ที่หนึ่งอีกแล้วพี่เห็นไหมที่หนึ่งคะแนนพี่เยอะสุดเลยอะ ใช่ไหม ทำไมไม่คิดจะมีใครทำคะแนนบ้างหรือว่าเน้นเน้นค่าอย่างเดียวกันหมดเลยเหรอ ไม่ค่าไม่กะไม่กะทำสกอร์เลยเหรอ เรียบร้อย yes win yeah good performance นะ level สี่ Gun Runner Spitfire mod อือฮึ Turbo Engine Titan Kit โอ้โห มาเพียบ โอเค งั้น โอเค อย่างที่ว่า Leave Matchmaking นะครับผม อ่า ออก ออกยัง yes โอเค อย่างที่ว่าเดี๋ยวเรา ไปเล่น Overwatch กันต่อแล้วกัน ตรงนี้ก็เดี๋ยวจบเท่านี้ก่อน จบมันถึงจบ Titanfall แค่นี้ว่าสนุก คือโดยรวมสนุกนะ อย่างที่ว่าเกมสนุกไม่ได้แย่อะไร คือถ้าเกิดใครที่ชอบ multiplayer ก็แนะนำคล้ายๆ Call of Duty Advanced Warfare แบบมีหุ่นยนต์ให้ขับเจ๋งดีออกจริงไหมทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบภาคแรกมาแล้วแนะนำให้เล่นภาคสองอยู่แล้ว ถ้าใครที่ไม่เคยเล่นภาคแรกแต่อยากรู้ว่าเป็นยังไงเล่นภาคสองได้เพราะภาคสองมันมีโหมดเนื้อเรื่อง ถ้าเล่น multiplayer ไม่เก่งเล่นโหมดเนื้อเรื่องจบก็ได้จริงไหมนะผมพันอย่างที่ว่าแนะนำเกมนี้ไป Titan TitanFall นะครับผมแนะนำ